มาดูเรื่องราวของนักท่องราตรีกันบ้างนะเมื่อ2วันก่อนยังดีใจตีปีกกันอยู่เลยนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยล่าสุดนะฮะก็มีการนะฮะประชุมครม.นะครับก็เกี่ยวกับเรื่องการเปิดผับว่านะของกระทรวงการท่องเที่ยวนะครับบอกว่าอยากจะให้เปิดถึงตี 4ไปเลยรับนักท่องเที่ยวนะครับคือนักเที่ยวเนี่ยพอเที่ยวเสร็จตี 4นะรอเขาปิดไฟผับอะไรเรียบร้อยเดินออกมานิดเดียวนะคุณผู้ชมตี 5ใส่บาตรพอดีค่อยกลับบ้านนะครับแต่ว่าเรื่องนี้นะครับทางคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับ ซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นรัฐมนตรีที่ดูแลกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็นะบอกว่ากรณีที่ยังมีข้อเสนอเรื่องการเปิดสถานบันเทิงนะครับถึงเวลา 4 นาฬิกาเนี่ยท่านบอกว่าคณะกรรมการของกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้ประชุมและก็มีมติว่ายังไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอดังกล่าวส่วนที่หลายคนมองว่าอยากให้เปิดเพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวนั้นเราต้องพยายามรักษาสมดุลในทุกมิติไว้และในช่วงเวลานี้ก็ขยายตัวไปถึงเวลาตี 2แล้วน่าจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในสถานการณ์ที่ยังมีการระบาดของโควิดอยู่นะครับแล้วก็ไม่ต้องการให้มีอุบัติเหตุจากการดื่มสุราส่วนเงื่อนไขขอให้เปิดในพื้นที่ท่องเที่ยวเช่นภูเก็ตสมุยเชียงใหม่แต่ผลก็ออกมาเหมือนกัน และตรงนี้เป็นเรื่องของคณะกรรมการจะพิจารณาซึ่งคุณอนุทินบอกว่าเราก็เคารพเสียงส่วนใหญ่อยู่แล้วนะครับผู้สื่อข่าวครับถามว่ากระทรวงสาธารณสุขได้เตรียมของขวัญช่วงปีใหม่ให้กับประชาชนอย่างไรบ้างคุณอนุทินก็บอกว่าส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องการเน้นย้ำฉีดวัคซีนเข็มที่ 4และมีแพ็กเกจดูแลสุขภาพผู้สูงอายุที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับในช่วงปีใหม่ขอ กำลังดำเนินการในกรณีแพ็กเกจดูแลสุขภาพผู้สูงอายุนะครับนอกจากนั้นนะครับก็ยังบอกว่าการเดินทางกลับบ้านในช่วงปีใหม่ขอเน้นย้ำเรื่องฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น1สัปดาห์ก่อนเดินทางนะครับถึงจะเป็นเรื่องดีนะครับ